วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมรายการชิงแชมป์มวยไทยหญิงในรุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง จีจ้าเล็กยอยืนยงอายุยี่สิบปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีประเทศไทย กับคู่ชกเขาฝ่ายน้ำเงิน น้องแนนหงฟ้ามวยไทยอายุยี่สิบเจ็ดปี จากจังหวัดสตูลนะครับวันนี้ ใต้กับใต้เจอกันนะครับระหว่างสุราษฎร์ธานีกับสตูลนะครับ จีจ้าเล็กสูงหนึ่งร้อยห้าสิบน้องแนนสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ จีจ้าเล็กนี่ชกมาสามสิบเอ็ดครั้งชนะยี่สิบแพ้สิบเสมอหนึ่งส่วนน้องแนนชกมาสามสิบครั้งชนะยี่สิบเอ็ดแพ้เก้า ประสบการณ์มวยใกล้เคียงกันนะครับมวยคู่นี้ แต่อายุห่างกันเจ็ดปีนะครับระหว่างยี่สิบกับยี่สิบเจ็ดปี มวยคู่นี้มาชิงแชมป์กันใน รุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ ก็ความ ความเก๋า ก็จะอยู่ฝั่งน้องแนนนะครับอายุมากกว่าแต่ประสบการณ์มวยนี่ เท่ากันใกล้เคียงกันเลยครับชกมาสามสิบ ครั้ง กับสามสิบเอ็ดครั้งนะครับ ประสบการณ์มวยใกล้เคียงกันนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับ มาดูว่า เข็มขัดแชมป์จะไปอยู่ที่ใครนะครับระหว่างจีจ้าเล็กกับน้องแนนนะครับ ฟังกติกาจากกรรมการแล้วก็มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ น้องแนนจะสูงกว่านะครับได้เปรียบช่วงชกนะครับ อายุมากกว่านี้ จะสามารถเอาความ ความเก๋านะครับ กระชากเข็มขัดไปได้หรือเปล่าหรือว่า จีจ้าเล็กจะเอาความสดเข้าบทนะครับวันนี้ ยังดูเชิงกันอยู่นะครับ ต่างคนต่างไม่กล้าผีผามากนะครับ ทีมาน้องแนนโอถีบกระทีกระเด็นเลยได้เปรียบช่วงชกนะครับ อ่าน้อง จีจ้าเล็กมันสองเข้าไป ยังไม่กล้าผีผามกันนะครับ เพราะมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันวันนี้ เดี๋ยวพลาดมาเดี๋ยวจะ เข็มขัดจะลอยไปนะครับ อ่ายิงยึกเข้าไปอยู่นะครับจีจ้าเล็ก น้องแนนก็ไม่ถอยนะครับยังรอสวนอยู่นะครับน้องแนนเตะไป เตะไปอีกครั้งหนึ่งน้องแนน ยังวน พยายามเข้ามาเอาเตะหนึ่ง เตะหนึ่งเตะสองมาเลยนะครับจีจ้าเล็ก สดกว่านะครับเอาเตะไปเตะมาเตะไปโอ้เตะโดนกระจับหรือเปล่าเนี่ย เออมวยไทยหญิงนี่มวยมวยหญิงใส่กระจับหรือเปล่า แอดไม่มั่นใจนะครับ ใครดูก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เตะไปนี่ ถ้าเป็นฝ่ายชายนี่กระจับเลย เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ มาว่าต่อกันในยกที่สองนะครับยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับยังไม่มีอะไรแตกต่าง มาว่ากันต่อในยกที่สองเลย มวยคู่นี้ชกกัน ในกติกาห้ายกนะครับ กรรมการพิรบันกาญจนาเป็นผู้ตัดสินนะครับ ยกที่สองน้องน้องแนนเตะมาจีจ้าเล็กก็เตะขึ้น น้องแนนเจาะยางไปครั้งหนึ่ง จีจ้าเล็กก็เตะขึ้น ยกที่สองเริ่มออกอาวุธกันนะน้องแนนเอ้จีจ้าเล็กเตะหนึ่งสองมา หมัดเข้าไปเลยน้องแนน ยังเป็นฝ่าย อืมจีจ้าเล็กก็เตะมาหมัดมา กอดไว้ แทงเขาเข้าไปจีจ้าเล็กโอ้ย ขออภัยนะครับน้องแนนแทงเขาระเบียงล้มลงไปเลยจีจ้าเล็กลุกขึ้นมา ยังเตะมาอีกครั้งหนึ่งน้องแนนโอ้เริ่มเตะเริ่มออกอาวุธแรงๆแล้วจีจ้าเล็กก็เตะไป เตะอีกครั้งหนึ่งเตะวืดโอ้เตะวืดแล้วล้มลงไปไม่มีอะไรครับลุกขึ้นมาใหม่ครับ ตัวเล็กกว่าเตะไม่ถึงก็เสียหลักไป น้องแนนก็ รอสวนอยู่นะครับ ยังไม่มีใครกล้าผีผามากน้องแนนมันสองไปเตะไป จีจ้าเล็กก็ต้องเข้ามาหาความแตกต่างนะครับน้องแนนก็เตะไปสองครั้งเลยก่อนเขาได้แทงเขา แทงเขาอีกครั้งหนึ่งเอากรรมการแยกมา จีจ้าเล็กก็จะยิงหมัดให้ได้นะครับเตะไปก่อนโดนน้องแนนเตะสวนมาเหมือนกัน ถีบไว้นะครับหมัดมาเหมือนกันโอ้ จีจ้าเล็กนี้ตัวเล็กก็ต้องหาโอกาสเข้ามาใกล้ๆยิงหมัดนะครับ โอ้เตะโดนกระจับอีกครั้งหนึ่งครับโอ้กรรมการว่าไงไม่มีอะไร โดนกระจับหรือเปล่า เออหรือว่าเตะโดนอะไรนะอ่าหมดยกที่สองก่อนนะครับ เป็นกระถ้าเป็นมวยฝ่ายชายนี่เป็นกระจับนะครับฝ่ายหญิงใส่กระจับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คอมเมนต์เออคอมเมนต์บอกแอดเข้ามาหน่อยนะครับมวยหญิงใส่กระจับไหม มาดูว่าต่อในยกที่สามนะครับ กรรมการเตรียมพร้อมอบอกลุยเลยนะครับยกที่สามเริ่มลุยแล้วครับไป จีจ้าเล็กเตะไปน้องแนนเตะมา จีจ้าเล็กหมัดไปแต่เบือดนะครับ เจ๊หมัดมาเตะมาจีจ้าเล็ก เตะมาครั้งหนึ่งโดนเตะสวนเลยนะครับ กอดคอได้ แทงเข้าไปน้องแนนเออน้องแนนก็แทงเข้าอีกครั้งหนึ่งจีจ้าเล็กสวนมาเหมือนกันแทงเข้ามาเหมือนกันครับเบี่ยงลงไปทำการแยกมา วงในนี้จะเป็นของน้องแนนอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปครั้ง ทีไว้จีจ้าเอ้น้องแนน จีจ้าเล็กหมัดเข้าไปจีจ้าอืมจีจ้าเล็กก็ โดนเบี่ยงลงอีกครั้งนึงโอ้ไถไปด้วยกันเลยตีลังกาไปเลยนะครับ โอ้น้องแนนในเบี่ยง แรงดีกว่านะครับเบี่ยงที่หัวเสียบไปด้วยกันเลย เอาลุกขึ้นมาไหม จีจ้าเล็กเดินเข้าไป จีจ้าหมัดเข้าลำตัวน้องแนนกอดไว้เบี่ยงไว้ล้มเบี่ยงล้มไปอีกครั้งหนึ่งลุกขึ้นมา จีจ้าเล็กทำไง น้องแนนถีบไปโอ้ล้มไปเลยนะครับถีบลูกนี้กระเด็น ติดเชือกล้มลงไปเลย จีจ้าเล็กเข้ายังไม่ติดแล้วโดนถีบไว้เลยนะครับ ถีบไปครั้งถีบพลาดโดนเตะตูดเลยนะครับ น้องแนนจีจ้าเตะมาเอ้าเตะตูดขึ้นเหมือนกัน อ้าวเตะมาหมัดมาจีจ้าเล็กตรงนี้ก็เตะไป ถีบมาเอ้าเดินมาเตะมา น้องแนนยังรอสวนอยู่นะครับจีจ้าเล็กหมัดเข้าไปเอากอดไว้เวียงลงอีกครั้งหนึ่งอืม เวียงเวียงแต่ละทีหัวเสียบไปเลยนะครับจีจ้าเล็ก จีจ้าเล็กต้องพยายามเข้าหมดยกที่สามก่อนนะครับจีจ้าเล็กนี่ต้องเข้ามายิงหมัดให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ติดโดนถีบไว้อยู่ เพราะว่าตอนยกที่สี่นะครับ อ่าลุยเข้ามาน้องแนนหมัดมา จีจ้าเล็กติอืม มาถึงก็ลุยเลยครับจีจ้าเล็กถีบไปเตะไปน้องแนนก็เตะมาน้องแนนเตะมา กอดไว้ หมุนลงมาแทงเขาแทง เวียงลงไปเวียงล้มอีกครั้งหนึ่งโอ้แรงดีนะครับน้องแนนเวียงแต่ละครั้งล้มลงไปเลยจีจ้าเล็ก จะจีจ้าเล็กก็มาหมัดเข้าหน้าไปเตะมาน้องแนนแทงเขาเข้าไปโอ้แทงแล้วค้ำไว้เลยนะครับ แทงเขาอีกครั้งหนึ่ง กับการแยกมา เข่าของน้องแนนก็เข้าเป้าอยู่เหมือนกันนะครับ น้องแนนเตะมาทีไว้ จีจ้าเล็กยังเข้าไปไม่ติดเลยตอนนี้ จะเข้าไปทีก็โดนถีบนะครับ จีจ้าเล็กเอาน้องแนนเตะมาก่อนเลยเตะวืดไปจีจ้าเล็ก เดินเข้าไปอีกครั้งถีบไปจีจ้าเล็ก เตะไปน้องแนนก็เตะมา โอ้น้องแนนถีบไว้ ถีบไปครั้งนึงโอ้โดนหมัดสวนเลยนะครับจะเล็กหมัดเข้าหน้าเลยเอาน้องแนนกอดไว้ทำไง ล็อกไว้ไม่มีอะไรกรรมการแยกมานะครับ จีจ้าเล็กล็อกเอวไว้ไม่ให้แทงเข่าแล้วนะครับ น้องแนนจีจ้าเล็กหมัดเข้าไปน้องแนนแทงเข่าสวนมาศอกโอ้ฟันศอกเลยน้องแนน หมัดวืดไปจีจ้าเล็ก หมัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเอาดันไว้ น้องแนนเข่ากันไว้แทงเข่าไม่ได้กรรมการก็แยกมา วานกลางเวที จีจ้าเล็กเดินเข้าไปน้องแนนถีบไปจีจ้าหมัดมา ทำท่าจะเตะไม่เตะจีจ้าเล็ก เตะไปเลยทีนี้ เอาหมดยกที่สี่นะครับหมดยกที่สี่ มาว่ากันต่อยกสุดท้ายเลยนะครับ ยกที่ห้านะครับ ช่วงนั้นดูเล่นจีจ้าเล็กหมัดสองเข้ามาน้องแนนก็แทงเข้าสวนมาเอาเวียงล้มลงไปครั้งหนึ่งโอ้ เวียงเดี๋ยวทีในหัวเสียบไปเลยจีจ้าเล็กกับน้องจีจ้าเล็กหมัดเข้ามา น้องแนนก็ไว้แทงเขาเอา จีจ้าเล็กหมัดเข้าไป น้องแนนก็เวียงล้มอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ล้มทุกยกเลยนะครับ จีจ้าเล็ก หมัดเข้ามา กอดไว้น้องน้องแนนก็แทงเข้าไป ทำการแยกมา ถ้าเป็นมวยต่างชาติเขาลุยตั้งแต่ยกแรก ไม่ให้ได้หายใจหายคอเลย น้องแนนถีบไว้ จีจ้าเล็กนี่เข้าไม่ติดเลยนะครับโดนถีบไว้ หมัดมาแต่โดนกอดไว้เวียงล้มอีกครั้งหนึ่งโอ้วิ่ง กิ้งไปสองตลบเลยนะครับ จีจ้าเล็กลุกขึ้นมา เบี่ยงล้มลงไปด้วยกันจิ้งไปสองตลบเลย น้องแนนถีบไว้ อ่า จีจ้า เล็กเข้ามาโดนถีบไปครั้งหนึ่ง น้องแนนให้สัญญาสงบศึกแล้วนะครับ เข้ามาไม่ได้แล้วให้สัญญาณสงบศึก จีจ้าเล็กเข้ามาโดนถีบครั้งหนึ่ง เข้าไม่ติดเลยนะครับ จีจ้าเล็กนี่เข้าไม่ติดเลยนะครับน้องแนนถีบอีกครั้งหนึ่ง ถีบอีกครั้งหนึ่งเตะไปโอ้ จีจ้าหมัดมาโดนเข่าสวนมาเหมือนกันนะเวียงออกไป จะยิงหมัดยิงไม่ได้นะครับจีจ้าเล็ก จีจ้าเล็กเข้ามาทำท่ายิงหมัดยังไม่ยิงนะครับ อยากเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง หมดยกที่ห้านะครับหมดยกไปก็กอดคอเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไง โดนเข่าสวนเข้าไปครับ ทีไว้น้องแนน เอากอดมันเบี่ยงลงไปโอ้โห ยิงตลบไปด้วยกันนะครับ ทีบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ลูกถีบกับลูกเข่าของน้องแนนได้ผลเลยนะครับมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เข็มขัดแชมป์ไปในวันนี้นะครับระหว่างจีจ้าเล็กยอยืนยงกับน้องแนน ทรงฟ้ามวยไทยนะครับ ก็รอฟังคะแนนจากกรรมการอยู่นะครับก็รวบรวมอยู่ ต่างคนต่างใจจดใจจ่ออยู่นะครับว่า จะได้เข็มขัดแชมป์ไปไหมวันนี้ ก็เป็นนั้นว่าน้องแนนหงฟ้ามวยไทยชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์เลยนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับ กรรมการก็ นำเข็มขัดนะครับไปรับเข็มขัดมาโอ้เข็มขัดใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ เป็นเข็มขัดแชมป์นะครับคาดเข็มขัดแชมป์ไปอย่างเท่เลยนะครับโอ้ได้รับเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมนะครับ เป็นว่าน้องแนน หงฟ้ามวยไทยชนะคะแนนไปนะครับพร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์ไปยินดีกับผู้ชนะนะครับก็เป็นกำลังใจให้จีจ้าเล็กยอยืนยงนะครับ